สวัสดีค่ะ ช่องมะลิเล่านิทาน วันนี้นำเสนอนิทานเรื่อง แมงสี่หูห้าตา กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีสองผัวเมียขอทานอยู่คู่หนึ่ง ทั้งสองคนนั้นได้ขอทานและขอข้าว เพื่อนำมาเลี้ยงดูลูกชายที่เพิ่งคลอดของพวกเขา และไม่นานผู้เป็นแม่ก็ได้ตายจากไป ทิ้งให้พ่อกับลูกชายที่ชื่อทุกขตะ อยู่เพียงลำพังสองคนพ่อลูก โดยผู้เป็นพ่อนั้นก็ได้ออกไปขอทานตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อมาเลี้ยงดูลูกชาย บางวันเจอคนใจดีก็ได้ข้าวและได้เงินมาเล็กๆน้อยๆ แต่บางวันก็โดนชาวบ้านด่าทอ แต่ผู้เป็นพ่อก็ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจ ต่อโชคชะตาของตนเองแต่อย่างใด แถมยังได้สอนลูกชายให้เป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นอีกด้วย เมื่อทุกขตะลูกชายอายุครบ 12 ปี ผู้เป็นพ่อจึงได้ให้ลูกชายไปช่วยผู้ใหญ่บ้าน เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เพื่อแลกกับค่าจ้างเล็กๆน้อยๆ อยู่มาไม่นาน ผู้เป็นพ่อก็ได้ตายจากไป ซึ่งก่อนตาย พ่อนั้นได้สั่งเสียกับทุกขตะลูกชายเอาไว้ว่า หากว่าพ่อตาย ให้ลูกชายนำศีรษะของพ่อไปล้างน้ำทำความสะอาด แล้วนำมาสักการะบูชาเป็นเวลา 17 ปี แล้วหลังจากนั้นให้ลูกชายทำบ่วง แล้วลากศีรษะของพ่อ ขึ้นไปบนภูเขา ให้ลากไปทางทิศตะวันตก และถ้าหากว่าศีรษะของพ่อนั้นหลุดตรงไหน ก็ให้ลูกชายทำบ่วงเพื่อดักสัตว์เอาไว้ ทุกขตะลูกชายได้ลากศีรษะของพ่อนั้นขึ้นภูเขาตามที่พ่อได้สั่งเอาไว้ทุกประการ จนมาถึงปากถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง ศีรษะของพ่อก็ได้หลุดออกจากบ่วง ทุกขตะจึงได้ทำบ่วงเพื่อดักสัตว์ จนเวลาผ่านไป3 วัน และแล้วก็มีสัตว์ตัวใหญ่และแปลกประหลาดมาก มาติดที่บ่วง ซึ่งทุกขตะเขาก็ไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีลักษณะตัวใหญ่ สีดำ มีสี่หู และมีดวงตา5 ดวง คล้ายๆกับหมี แต่ก็ไม่ใช่หมี ทุกขตะเขาจึงเรียกมันว่า แมงสี่หูห้าตา เขาเข้าใจว่า เจ้าแมงสี่หูห้าตานี้ คือพ่อของตนที่กลับมาเกิดใหม่ เขาจึงได้เลี้ยงมันเอาไว้ที่บ้าน โดยทุกขตะได้ทำคอกให้มันเป็นอย่างดี เพื่อไม่ให้ใครเห็น และในทุกเช้า ก่อนทุกขตะจะไปทำงานเลี้ยงวัวตามปกติ เขาจึงได้นำอาหารมาให้ กับแมงสี่หูห้าตาได้กิน แต่ไม่ว่าเขาจะเอาอะไรมาให้มันกิน เจ้าแมงสี่หูห้าตามันก็ไม่ยอมกิน จนกระทั่งมาถึงฤดูหนาว ทุกขตะ จึงได้มาก่อไฟ เพื่อให้ความอบอุ่นกับแมงสี่หูห้าตา ทันใดนั้นเอง เปลวไฟก็ได้ลุกและระเบิดขึ้น ทำให้มีก้อนถ่านหนึ่งก้อนกระเด็นออกมา เจ้าแมงสี่หูห้าตารีบเขมือบก้อนถ่านนั้น ทำให้ทุกขตะเห็นดังนั้นเขาจึงสุมไฟเข้าไปอีก แมงสี่หูห้าตาเมื่อเห็นถ่านไฟ มันก็รีบเขมือบกินอย่างอร็ดอร่อย แล้วก็ได้ถ่ายมูลออกมาเป็นทองคำบริสุทธิ์ จวบจนถึงรุ่งเช้า เมื่อทุกขตะตื่นมา เขาก็ต้องตกตะลึงงัน เมื่อเห็นทองคำกองอยู่มากมาย และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มจึงได้รีบไปหาฟืน แล้วนำมาสุมเพื่อให้แมงสี่หูห้าตาได้กิน แล้วมันก็ถ่ายมูลออกมาเป็นทองคำอย่างมากมาย จนทำให้บ้านของเขานั้นเต็มไปด้วยทองคำ ทุกขตะจึงได้นำทองคำไปขุดดินแล้วฝังเอาไว้ที่ไร่ เพื่อไม่ให้ใครมาเห็น และขณะเดียวกันในเมืองหลวงกำลังเกิดความวุ่นวาย เนื่องจาก มีชายจากหัวเมืองต่างๆ พากันแห่มาสู่ขอ นางสีมา พระธิดาของท้าว พันธุมติ เนื่องจากนางสีมานั้น เป็นหญิงสาวที่งดงามราวกับนางฟ้ามาจุติ จึงทำให้ ท้าวพันธุมติประกาศออกไปว่า หากชายใดต้องการได้นางสีมาบุตรธิดาไปเป็นคู่ครอง ก็ให้ผู้นั้น สร้างรางรับน้ำฝนจากตำหนักของนางสีมาบุตรสาว แต่มีข้อแม้ว่า รางรับน้ำฝนนั้นจะต้องสร้างด้วยทองคำบริสุทธิ์เท่านั้น ด้วยเงื่อนไขนี้ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่เป็นไปได้ยากมาก จึงทำให้ไม่มีใครสามารถที่จะทำได้ และเมื่อทุกขตะรู้ เขาเองก็ต้องการนางสีมามาเป็นคู่ชีวิต เขาจึงได้ไปขุดเอาทองคำบางส่วนที่เขาได้นำเอาไปฝังไว้ในดิน แล้วก็ได้ไปไหว้วานให้กับคนนับร้อยมาช่วยสร้างรางรับน้ำฝน และแล้วรางรับน้ำฝนก็ได้สร้างเสร็จภายในคืนเดียว ในเช้าวันต่อมา ชาวบ้านต่างก็ต้องพากันตกตะลึง เมื่อเห็นรางรับน้ำฝน ที่สร้างจากทองคำ ได้สร้างมาถึงพระตำหนักของนางสีมา ทำให้ท้าวพันธุมติอยากรู้ว่าเจ้าชายจากเมืองไหนกันที่มีทองคำมากมาย นำมาสร้างรางรับน้ำฝน พระองค์จึงได้รับสั่งให้เสนาอามาตย์ ติดตามรางรับน้ำฝนนั้นไป เสนาอามาตย์ได้ติดตามรางรับน้ำฝนจนมาถึงบ้านของทุคตะ ซึ่งเป็นเพียงแค่เด็กเลี้ยงควายเท่านั้น ดังนั้นแล้ว เสนาอามาตย์จึงได้นำเรื่องนี้มารายงานให้กับท้าวพันธุมติได้ทราบ ซึ่งท้าวพันธุมติก็ไม่ติติงหรือต่อว่าแต่อย่างใด พระองค์ได้รับสั่งให้สร้างถนนจากตำหนักของนางสีมา จนไปถึงบ้านของทุคตะ และได้จัดงานอภิเษกสมรสให้กับพระนางสีมาบุตรสาวกับทุคตะ แต่แล้ว ท้าวพันธุมติก็ยังมีความสงสัย เรื่องของทองคำว่าทองคำนั้นมีที่ไปที่มาอย่างไรกัน จึงได้สอบถามลูกเขย ลูกเขยจึงได้เล่าความจริงให้ฟังทุกประการ ว่าทองคำนั้นมาจากแมงสี่หูห้าตาที่มันกินถ่านไฟเข้าไป แล้วถ่ายมูลออกมาเป็นทองคำบริสุทธิ์ ด้วยความโลภท้าวพันธุมติจึงได้รับสั่งให้คนไปขุดเอาทองคำ ที่ทุคตะลูกเขยได้ฝังเอาไว้ในไร่ ซึ่งลูกเขยก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใด และท้าวพันธุมติยังต้องการเชยชมแมงสี่หูห้าตาอีกด้วย ซึ่งลูกเขยก็ได้ไปจูงแมงสี่หูห้าตาเข้ามาในวัง เมื่อแมงสี่หูห้าตาเข้ามาถึงในวัง พอมันเห็นท้าวพันธุมติมันก็ตกใจกลัว และได้วิ่งหนีเข้าป่าไปถึง3 ครั้ง3 ครา ท้าวพันธุมติได้สั่งให้คนไปจับมันมาและขังไว้ในกรงเหล็ก มันจึงไม่มีทางหนีไปไหนได้อีกเลย อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวพันธุมติก็เกิดอยากเชยชม แมงสี่หูห้าตาใกล้ๆ พระองค์จึงได้ไปหามันที่กรง และเมื่อเปิดกรงออกทันใดนั่นเอง แมงสี่หูห้าตาก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก ทำให้ท้าว พันธุมติวิ่งตามไปด้วย จนมาถึงปากถ้ำแห่งหนึ่ง ท้าวพันธุมติเข้าใจว่าแมงสี่หูห้าตา มันจะเข้าไปหลบในถ้ำนี้ พระองค์จึงได้วิ่งเข้าไปในถ้ำ ทันใดนั้นเองก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น เมื่อดินเกิดถล่มลงมาปิดปากถ้ำ เหลือเพียงแค่รูเล็กๆ ทำให้เสนาอามาตย์ที่วิ่งมาช่วยก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ เนื่องจากก้อนหินก้อนใหญ่ที่ทับถมกันลงมาปิดปากถ้ำ ทำให้ท้าวพันธุมติคิดในใจว่านี่คงเป็นบาปเวรที่ตนนั้นได้ขังแมงสี่หูห้าตาเอาไว้ในกรง พระองค์ได้แค่มอง ผ่านช่องหินเล็กๆเพื่อรอความตาย และก่อนตายนั้น ท้าวพันธุมติ จึงได้ขอพบพระชายาทั้ง7ของพระองค์ เพื่อเป็นการล่ำลาครั้งสุดท้าย และเมื่อพระชายาทั้งเจ็ดพระองค์มาถึง ท้าวพันธุมติจึงได้ขอให้พระชายาทั้งเจ็ดพระองค์ ได้เปิดผ้าถุงให้พระองค์ได้เชยชมเรือนร่างเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย แต่ทั้งหกคนก็ไม่มีใครกล้าที่จะเปิด เพราะความอับอาย จนมาถึงคนที่เจ็ดซึ่งนางนั้นเป็นเมียน้อย นางจึงได้เปิดผ้าถุงออก ทันใดนั้นเองสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อปากถ้ำนั้นได้เปิดออกอย่างน่าอัศจรรย์ทำให้ท้าวพันธุมตินั้นรอดจากความตายในครั้งนี้ พระองค์จึงได้ประกาศว่า จะรักเมียน้อยคนนี้มากกว่าเมียคนอื่นๆ และหลังจากเรื่องราวร้ายๆได้ผ่านพ้นไป พระองค์ก็ได้ปกครองบ้านเมืองอย่างสงบร่มเย็นสืบต่อไป จนกระทั่งท้าวพันธุมตินั้นได้สละบัลลังก์ให้กับลูกเขย ได้สืบราชวงศ์ต่อไป พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ให้ว่าพระยาธรรมชิกราช และได้จัดงานเลี้ยงฉลอง อย่างยิ่งใหญ่ถึง 7 วัน 7 คืน จบแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องของแมงสี่หูห้าตา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณค่ะ